สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก๊อกนั่งทั้งวันแล้วก็เลยมาถักออกกำลังกายหน่อย เดี๋ยวเส้นจะยึด <laughs> เปลี่ยนมุมค่ะ วันนี้เปลี่ยนมุม เป็นมุมมานั่งห้องน้ำห้องน้ำบ้าง <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยว FC เบื่อนะคะ ยายก๊อกก็จะมา ยืดเส้นยืดสายหน่อย ขอให้แบบเส้นสายไม่ยึดนะคะ นั่งเยอะละ ทั้งวันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานอีกละทำงานละพรุ่งนี้ทำงานวันจันทร์ จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน work from home ค่ะ เสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนอะทำงานก็อยู่ในนี้ หยุดก็อยู่ในนี้ เมื่อเช้าก็เพิ่งลงไปใส่บาตรแค่นั้นครั้งเดียว แล้วก็ตอนเย็นนี่อาจจะไปรอรับฝาชี <laughs> เลียนแบบยายจำลองฝาชี <laughs> ตอนนี้ก็หุงข้าวค่ะ หุงข้าวกำลังหุงข้าว เอาข้าวใส่หม้อหุงข้าวไว้รอฝาชีค่ะ ฝาชีเลิกงานมา ก็จะได้ซื้อกับข้าวมา กินกันแล้วก็นอนพักผ่อน สู้งานต่อพรุ่งนี้เนาะสู้ไป ชีวิต ไม่สิ้นดิ้นต่อไป <laughs> สู้ๆสู้ๆสู้ๆค่ะ ถึงแม้โควิดจะมา ยายก๊อกก็ไม่กลัว เพราะว่ายายก๊อกมีข้าวมาจากบ้านนอก 5 กระสอบ กินได้นานอยู่ค่ะ สู้ไป สู้ๆแล้วทีเนี้ยจะบอกว่า คนละครึ่ง คนละครึ่งก็ดีนะคะ ช่วยชีวิตยายก๊อกได้เยอะมากเลย ฝาชีก็มีคนละครึ่ง ยายก๊อกก็มีคนละครึ่ง ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปวันๆค่ะ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อซื้อแต่กับข้าว โอ้ก็พอไหวก็ยังพอทนได้ค่ะ สู้ต่อไปค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ และอีกอย่างวันนี้เพื่อนส่งไลน์มาบอกว่า วิธีป้องกันโควิด อีกวิธีหนึ่งคือ ดื่มน้ำชาร้อนๆ แล้วก็บีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่ในแก้วอะสักครึ่งลูกต่อแก้วนะคะ น้ำชาที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ บีบน้ำชาน้ำเอาบีบมะนาวใส่แก้วน้ำชา แล้วก็ดื่มทุกวันวันตลอดทั้งวัน ดื่มน้ำร้อนดื่มอะไรอย่างเงี้ยดื่มน้ำมะนาวอย่างเงี้ยเขาบอกน้ำมะนาวจะช่วยป้องกันโควิดได้ว่างั้นนะคะ สาธารณสุขหรืออะไรสักอย่างรับรองแล้วเห็นว่านะ FC ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่เสียหายค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันของเราหาง่ายๆเนาะ ชีวิตประจำวันเราใช้อยู่แล้ว เรากินอยู่แล้ว น้ำชาเราดื่มอยู่แล้ว น้ำชามะนาวเราก็มีอยู่ในตู้เย็น มีอยู่ในครัวอยู่แล้ว ก็ลองทำดูนะคะ เผื่อมันช่วยได้ เราต้องสู้ เราต้องรอด เราต้องสู้กับโควิดให้ได้ สู้ๆนะคะ ดูยายแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ